ฮัลโหลสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะ
มีตอนกลางเว้น
บอกให้โทรหายายถอนก็ไม่รับสายให้ยายถอนนึ่งข้าวมาให้
ครับผมพบกับค่อย บูมน้อย ร้อยเอ็ดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่าพี่โจมามาหาอ่ามาทำอะไรกับอันป้าจำลองนะครับผม
จะให้นึ่งข้าวมาให้กิน
เออเดี๋ยวค่อยบอก ค่อยเห็นแล้วมีคนเอาอ่าอันนั้นให้เจ้าน่ะเออโชคดีเทเนาะวะ
<laughs>
พี่ลึกแท้ดังเทวะ
พูดใช่ไหมครับป้า
เขามาอยู่ตั้งนานยังไม่มีใครซื้อบ้านให้
ดังก็เปี้ยงเปี้ยง อ้าว
น้องไอมาอยู่ก็ไม่เห็นจะซื้อ
อ้าว
อืมคุณอะไร
เจ้านายไม่ดัง
คุณอะไรน่ะ เจ้านายเจ้าน่ะ
อ๋อเจ้านายผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
มาจากออสเตรเลีย
คุณ คุณอะไรนะ
<laughs>
ก็หูจักอยู่แต่ออกชื่อเขามาแล้ว
ให้นึ่งข้าวให้นึ่งข้าวมาด้วยมากินข้าวที่นี่จะกินข้าวเหนียวร้อนๆนะนึ่งให้กินเลยนะ
อืม
ข้าวด้วยกัน
ป่านนี้เราจะมาหาหรือยังล่ะ
เออ
อันนี้ก็คือที่พี่โจเชิญป้าจำลองใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่า
ใช้ไม้ด้วยไปดีกว่า
ขวัญใจ
หนาวอีกแล้ว
สะแมะของผม
โอ้โหแล้วก็คืนคืนนี้พี่โจมีอะไรสักสักลังสองลังไหมครับ
สะแมะ อ่าอันแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์
วันที่เจ็ดนะมีให้ยายบ้างไหม
วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ด ให้มีให้
เออเหอะ
ให้มีให้แน่นอน
แล้วก็ป้ารองครับพอดีมี เอฟ ซี ฝากถามว่าวันที่เจ็ดนี้มีงานเหมือนเดิมไหมครับ
มีเหมือนเดิม
อิเล็กโทน
มีเหมือนเดิม
นี่นะนักร้องด้วย
อ๋อ
ร้องเพลงด้วยนะ
อ๋อมีนักร้องด้วยนะครับผมนี่เห็นบ่ครับพี่น้องครับ
สาวเด้อ
สรุปว่างานวันที่เจ็ดมีเหมือนเดิม
ไม่ต้อง
สาย
นะครับ
โทรเดี๋ยวอยู่ด้วยกันเดี๋ยวขึ้นไปนี่ก็บอกให้มันไปมาข้าว
เออนึ่งข้าวกินข้าวเหนียวร้อน
เออ
มามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนักร้องอยู่
ก็นี่ไงก็มากินด้วยก็ได้มื้อแรงนะ เนาะ
ๆตอนเย็นก็มาด้วยกันนะ
มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
ที่ไหนกินที่ไหน
นี่
เนี่ยหน้าบ้าน
กิน
ตรงนี้ครับผมก็
ในบ้านเจ้าค่อยยังไม่ได้ไป
โอ้ตาย
เดี๋ยวค่อยจะ
ติดกับติดกับบ้าน
ขึ้นบ้านใหม่
ถ้าหนูขึ้นไปจะไม่หักเลย
บูม
ก็คือบูมน้อยก็เชิญป้าจำลองแล้วนะพี่โจ้
เนี่ย
ใช่ครับ
วันนี้บูมน้อยฉลองสองหมื่นซับ
ครับโอ้
อันนี้
มีหมูทะ
อันนี้น่ะอะไร
ไมโครโฟน
รู้แล้วมันสีทองจริงหรือทองปลอม
ไมค์ทองคำหมอลำฝังมุก
<laughs>
<laughs> ยังเชิญป้ารองด้วยนะครับผมทั้งงานบูมแล้วก็งานของพี่โจ้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วงานยายจำลองก็ประกาศด้วยนะคะ
แล้วก็จะเอามารวมกัน งานยายจำลองวันที่เจ็ดนะครับผมจัดใหญ่จัดเต็มจินตลาไม่มามาแต่สิริพรสองก็คือยายจำลอง
ครับ ใช่
<laughs>
<laughs>
พ่อกันนะพี่น้องวันที่สองไอ้วันที่เจ็ดครับผม
วันที่เจ็ดวันที่เจ็ด
<laughs>
มันไม่ใช่อะไร
เจ้าจะไปเดินแบบกับค่อยปะ
สี่ ห้าหกเจ็ด
เดินแบบที่ไหนป้าจำลอง
ถามพี่โต
ตกลงตกลงจะไปไหม
ไป
เป็นในแบบที่ไหนพี่
ไปใช่ปะ
ก็เอฟ
โจ้
ซี เขาอุตส่าห์ส่งเงินมาให้แล้วเนาะ
เขาเขาซื้อตั๋วเครื่องบิน เอฟ ซี ของป้า
อืมแย้ง
เอ่อส่งตั๋วเครื่องบิน
อ๋อ
ทำรู้ใช่บ้างไผเป็นไผ
เอฟ ซีจากอเมริกาเขา เอ่อซื้อตั๋วเครื่องบินมาให้ป้าสองป้าป้าคือป้ารองกับป้าถอนจะต้องไปที่เอ่อกรุงเทพไปเดินแบบ
อ๋อสุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่น้อง
แล้วแล้วยายสองคนจะขึ้นเครื่องบินอะไรเจ้าบอกไปนะบอก
เขาไม่ได้ส่งให้ผมผมจะ
<laughs>
ระวัง
ไปกับป้าได้ไง
ค่อยจะบอกให้เขาส่งให้เจ้า
ไม่
แน่
จำปยาน
สุดยอดเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สักก่อนนะพี่น้องนะครับผม
อะไรก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามาในจุดนี้กลัวทำไม
พบกัน ในอีพี ต่อไปครับพี่น้อง
ใช่
สวัสดีครับผม
โต๊ะ เดียว
ครั้ง